สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการปลูกดอกไม้หน้าบ้านวิธีปลูกดอกไม้คุณนายตื่นสายกันครับ คุณนายตื่นสายนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีหลากหลายสีครับนี่ครับที่เห็นนี่ครับคุณนายตื่นสายดอก ทั้งดอกชั้นเดียวนะครับ <laughs> นี่นะแล้วก็มีทูโทนแบบนี้ครับทูโทนเราก็มีสิบกว่าสีนะครับ ที่ว่าเป็นสีผสมกันแบบนี้ครับ ความสวยของเธอนั้นไม่เคยยอมแพ้ใครเลยทีเดียวครับ ส่วนนี้คุณนายแหวนเพชรครับ คุณนายแหวนเพชรนี่เรามีสิบสองสีแบบนี้สวยไหมครับ คุณนายแหวนเพชรนะครับ ดอกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าหนึ่งกิ่งนะครับเขาจะมีตาดอกอยู่ สามสี่ ดอกนะครับ ในช่อเดียวนะครับแหมมันจะสวยครับนะเห็นตามนี้เลยครับ เป็นตามนี้เลยครับ เพราะความสวยของเขานั้นสวยจริงๆครับ คุณนายแหวนเพชร แล้ว ดอกเขานะครับไปจับดูนะครับจะนิ่มๆนะครับ โอ้โห เหมือนหัวแหวนเลยทีเดียวนะครับ ผมนี่ก็ชอบนะครับ คุณนายแหวนเพชร ตามด้วยนี่เลยครับ แพรจัมโบ้ครับ ในเมืองไทยมีทั้งหมดเจ็ดสีครับ เราก็มีให้คัดสรรเลยทีเดียวนะครับ มันใหญ่นะครับ วางในฝ่ามือเราเนี่ย เต็มฝ่ามือพอดีครับ นี่ครับ แพรจัมโบ้นะครับ สวยแล้วก็เลี้ยงดูไม่ยากครับสำหรับแพรจัมโบ้ขึ้นได้ทุกสภาพดินนะครับ แล้วการทำให้ดอกใหญ่นั้นก็ง่ายๆครับ แค่ว่าคุณใส่ปุ๋ยอย่างถูกวิธีนะครับ บางคนเอาขี้วัวมาใส่อะไรมาใส่เป็นเรื่องดีครับ เอาปุ๋ยแบบนั้นมาใส่ครับ ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนที่ออกดอกนั้นก็ต้องหาปุ๋ยที่ให้มีดอกออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แต่ปุ๋ยบำรุงลำต้นอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเราให้เห็นครับว่าสวนเรามันใหญ่อย่างนี้ครับอ้าววันนี้ครับที่ผมจะคุยนะครับ ประเด็นก็คือ คุณนายตื่นสายครับมันยุบตายนะครับ มันกำลังงามเลยในหัว มันสวยมากเลยของฉันน่ะ กิ่งอวบต้นอวบมาก แต่ทำไมมันยุบตายล่ะในหัว ครับคำถามเดียวของผมครับ คุณป้าได้รดน้ำเยอะไหมครับ ฉันรดนะ ฉันรดทั่วไปแหละในหัว ฉันรดปกติอะ แต่ว่ามันยุบตาย เอาอย่างนั้นนะครับ คุณป้าครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ คุณป้าก็คือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่ว่าเป็นดอกซ้อนๆเนี่ย น้ำเยอะไม่เป็นไรครับ ให้น้ำละเลงน้ำไปได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณนายตื่นสายครับ หลังที่จากผ่านไปแล้วครับ ยี่สิบ วันเนี่ย กิ่งเขาอวบก้านเขาใหญ่นะครับ ช่วงนั้นครับ ให้งดน้ำครับ ก็คือว่าให้น้ำวันเว้นวันได้นะครับ คุณนายตื่นสายนะครับ ถ้าหากเขาขาดน้ำเนี่ย เขาจะอยู่ได้ประมาณ สาม อาทิตย์ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ อยู่ได้ สาม อาทิตย์ ไม่เฉาไม่เหี่ยวไม่ตายครับ แต่ถ้าแพรเซี่ยงไฮ้ครับ ขาดน้ำแค่อาทิตย์เดียวนะครับ เขาก็ตาย เพราะแพรเซี่ยงไฮ้ต้องการน้ำนะ แต่ว่าคุณนายตื่นสายดอกชั้นเดียวครับ เขาไม่ต้องการน้ำสักเท่าไหร่ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเน่าหรือยุบตายนะครับ กรุณานะครับว่าลดน้ำน้อยๆหน่อยครับ เอาแค่พรมๆครับ ถ้าเห็นลำต้นเขาอวบเขาสวยแล้วเนี่ย เราอย่าไปกระหน่ำน้ำครับ ยิ่งกระหน่ำน้ำนะครับ รากเน่าโคนเน่าต้องถอนทิ้งอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าเรานะครับดูแลอย่างถูกวิธีนะครับ ทำตามที่ผมบอกเลยครับ ว่าคุณนายตื่นสายนะครับ ดอกชั้นเดียว น้ำไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำ แต่แรกๆครับไปปลูกใหม่ครับ สักสิบวันยี่สิบวันเนี่ยเราสามารถให้น้ำได้นะครับ นี่ครับ แล้วมันจะงามแบบนี้ครับ ถ้าหากเราดูแลอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่วงระยะนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันเนี่ย นะครับสำหรับคุณนายตื่นสายนะครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยจะลงนะครับ ให้เรานะครับใช้ น้ำหมักของเราก็ได้ หรือไม่ก็ไปร้านเกษตรครับ ซื้อยานะครับฆ่าเพลี้ยเอาแบบบางๆนะครับ ไม่ต้องผสมเยอะ เรา ไม่อยากจะฆ่าแมลงนะครับ แต่อยากให้มันไปจากสวนของเราแค่นั้นเองครับ บางๆเขาได้กลิ่นเขาก็ไปแล้วนะครับ นี่วิธีการไล่เพลี้ยนะครับ ส่วนใครจะใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ ก็ใส่ได้เลยครับ เต็มที่เลยไม่มีปัญหาครับ แต่เวลาเขาออกช่อดอกนะครับ ไปร้านเกษตรบอกว่าซื้อแบบเร่งดอกนะครับ ซื้อปุ๋ยแบบเร่งดอกแค่นั้นร้านเกษตรก็หาให้เราได้นะครับ ก็หลายคนนะครับเห็นแบบนี้ครับ สวยๆงามๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย แล้วถ้าใครอยากได้ครับกิโลละร้อยครับ เราแบ่งปันกิ่งพันธุ์กันครับ แล้วก็จัดส่งทั่วไทยนะครับ มีค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับ ตามกิโลครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ใครสนใจก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยครับ นี่ครับเรามีฤาษีผสมอย่างนี้ให้ดูด้วยครับ เพราะเราก็ตอนนี้เพาะฤาษีผสมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำขายแล้วหลายคนนะครับ ชอบฤาษีผสมครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามแสงแดดนะครับสำหรับวันนี้ผมนายหัวมหาชัยขอบคุณทุกคนครับที่รับชมสวัสดีครับ